สวัสดีครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน โอ้เมื่อกี้กำลังอมยานะครับ นะยาแก้ปวดฟันสุดเด็ดสุดเด็ด ฝาดไปหมดเลย นะครับ จะต้ม <laughs> มาม่าใส่สมุนไพรอีกแล้วครับ มาพี่น้อง ใส่น้ำเยอะไปหน่อยนะเดี๋ยวเคี่ยวให้น้ำงวดหน่อยครับ สีออกจะไม่สวยนะครับนะครับพี่น้อง เนี่ยรสน้ำตกนะครับนะ แต่ไงสีออก ม่วงๆนะ <laughs> ผมใส่ดอกอัญชันครับ นะใส่ดอกอัญชันไปด้วย เพื่อสุขภาพครับเพื่อสุขภาพนะครับนะ เราต้องรักตัวเราเองนะครับนะ อยากคิดอยากจะได้อยากจะทำอะไรเราก็ต้องลงมือทำเป็นของตัวเองนะครับนะ แปลงเป็นของตัวเองหรือว่าทำเป็นของตัวเองนะครับใช่ไหมครับคุณผู้ชม รักผมน้อยๆก็ให้รักกันนานครับ มาครับคุณผู้ชม นะ จิ้วชีวิตทิดโยมีความสุขมากนะครับนะไอ้ยา ใครที่เครียดอะไรก็อยู่ก็ นะครับเครียดได้บางเวลานะครับนะจะไปเครียดทั้งวัน อย่างที่ผมบอกนะครับนะ เราต้องรักตัวเราเองนะครับนะไม่มีใครก็มารักตัวเรา เท่ากับตัวเรารักตัวเราเองอยู่แล้วนะครับนะ ก็ได้เวลาอาหารอีกแล้วครับ ไม่ไหวอีกแล้ว พอตอนเย็นๆเข้าไม่อด กินเข้าไปนิดเดียวขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชม <laughs> นะ เดี๋ยวจะเสียการสาอดมาตั้งนานนะ ก็เอาแค่พอดีพอดีเนาะไม่ผอมเกินไม่อ้วนเกินนะเอาแล้วโอเค วันนี้เรามีลูกโดดนะครับผู้ชม นี่ ลูกโดดของผมปลูกไว้นะอนุรักษ์เอาไว้ครับนี่อยู่ตรงนี้เลยติดติดนี่เลยครับคุณผู้ชมเนี่ย ก็พริกในถุงนี่แหละครับนะ <laughs> พริกแห้งซื้อมานี่แหละครับ ก็ดีเม็ดก้นถุงก็ไม่รู้จะทำไงก็หย่อนๆไว้เวลาถ่ายหญ้าก็เห็น มีต้นอยู่ก็อนุรักษ์ไว้อยู่ โหเพิ่งจะได้กินพริก เอาละนะ มาครับมาครับ โอ้เดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวไปถ่ายทำตอนกินต่อได้ครับ มาเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันเดี๋ยวขออนุญาตล้างกระทะก่อนนะครับ มาครับมาครับพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมเสร็จแล้วเสร็จแล้วมา ก็เพื่อสุขภาพนะครับข้าวมีแต่ไม่เอาละนะ วันนี้สงสัยจะไม่กินละข้าวครับนะ ก็นี่ครับเส้นมาม่าเขาก็มีแป้งอยู่แล้วนะครับเนาะนี่ก็คือ คาร์โบไฮเดรตแล้วนะครับนะ นี่เราก็ใส่ผัก ผักก็ไม่รู้จะกินเยอะไปหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าคงจะพอดีพอดีนะ ไม่เยอะเกินเพราะว่าก็เราก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับนะ ครับมาครับมาครับพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ มาจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ๆเพื่อนๆป้าน้าอาครับ โอ้แซ่บๆสีออกน้ำตกยังไงกลายเป็นอันนี้ก็ไม่รู้นะ ไข่ต้มครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องเราไล่ให้เด้อ ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับนะ มีเสียงดังมากกินให้อร่อย อร่อยแซ่บแซ่บแซ่บนัวๆอร่อยอร่อย ล่ำขนาดครับล่ำแต่ล่ำว่านะครับนะ บีบมะนาวไปลูกหนึ่งเอาไปเนาะ แต่ไม่เปรี้ยวเลย นะ ขมผักเชียงดา ครับ <laughs> ผักเชียงดาเขาตัดนะ ตรงนี้ก็ เติมผักเชียงดาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปทำงานเดี๋ยวก็ไม่มีสมุนไพรกินนะไม่เป็นไรครับไปหาปลูกเอาข้างหน้า นะ เราอยากจะกินอะไรเราไปหาปลูกข้างหน้านะ สมุนไพรเยอะแยะนะไก่บ้านเราจะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ เจอลูกโดดแล้ว เผ็ดแซ่บแซ่บ มาครับพี่น้อง โอ้แซ่บแซ่บ มาเลย แซ่บแซ่บ นะครับ ก็ อาหารเช้าของวัน แต่เช้าไม่เอานะ ก็ มากลางวันทีเดียวนะครับนะ ทีแรกว่ายังไม่กินก็ กินไว้ก่อนครับเพื่อมีกำลังนะ น้ำสมุนไพรต้ม เดี๋ยวจะคว่ำกาทิ้งละนะ หาย ไม่ต้องเป็นอีกนะครับเนาะ ชื่นใจมากครับมาครับปั๊มน้องมาเด้อ ไม่มีหมู <laughs> ถ้ากินก็จะซื้อหมูเนื้อแดงอย่างเดียวนะครับ เลือกกินตรงที่มันไม่มีไขมัน โอ้ ไข่แดงไม่เอาครับ ขออนุญาตเนาะ เด้อ เอา หก สาดให้ลูกน้องลูกน้องยังไม่กินเลย โอ้ ยังยองง่ายๆเนาะเนาะ มาเด้อ มาครับมาครับเอาน้อง โอ้ผมก็ลืมเนาะ มา มาจ้ะ โอ้ คลิปยาวครับนะก็มาครับพ่อแม่น้องมีไปเท่านี้นะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันทุกท่านทุกคนนะครับนะ ก็กินนะให้ครบ อาหารให้ครบ5 หมู่นะครับนะแล้วก็ออกกำลังกายถูกต้อง นะครับใครที่ไม่แข็งแรงก็กายภาพบ่อยๆนะครับนะ ใครที่มือไม้ไม่มีเรี่ยวมีแรงก็กำบีบกำบีบกำบีบอย่างนั้นครับหรือไม่ก็หาหนังสือพิมพ์มากำ หรือก็ลูกบอลหรือยางอะไรก็ได้กำบีบทุกวันนะครับทุกวันนะครับทำเรื่อยๆนะครับก็มีเท่านี้นะครับใครที่มันยังไงก็ยืดยืดยืดดัดดัดเอาไว้นะครับ จัดหรือว่าเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับนะอย่าหยุด จนกว่าจะหายนะ เพราะถ้าคุณหยุดก็ มันก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ